รายการของเด็ด 11 ย่านน้ำ เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
โลกใบนี้มีสิ่งดีๆซ่อนอยู่ ถ้าอยากหูต้องออกไปดูแม้จะไกล ใจแค่ตาอาจบ่หันถึงข้างใน ต้องลองเปิดหัวใจแล้วเดินทางไปด้วยกัน ของเด็ด 11 ย่านน้ำ
สวัสดีเจ้า ได้เวลาของอ้อมรัตนางและรายการของเด็ด 11 ย่านน้ำนะเจ้าปีกมาปะกับคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งแล้ว วันนี้นะเจ้าอ้อมทักทายกับคุณผู้ชมด้วยบรรยากาศสบายๆของนิ่มซิตี้เดลี่นะเจ้า ตั้งแต่เดือนมีนาคมนี้เป็นต้นไปนะเจ้าคุณผู้ชมจะได้ปะกับรูปแบบใหม่ของรายการเฮานะเจ้า มันขึ้นม่วนขึ้นแล้วก็สนุกสนานแน่นอนนะเจ้า มีช่วงใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาเห็นนักขนาดเลยแบบว่าจะเป็นช่วงของเด็ดอินเทอร์วิวที่เราจะไปอู้จากับบุคคลสำคัญที่น่าสนใจในวงการบ้านเฮาเนี่ยนะเจ้า ช่วงทริปเด็ด 11 ย่านน้ำที่เราจะไปแอ่วด้วยกันนะเจ้ารวมไปถึงช่วงอร่อยเด็ด 11 ย่านน้ำที่เราจะพาคุณผู้ชมตะลุยไปจิ้มของเด็ดๆเพียบเลยนะเจ้า ซึ่งช่วงแรกวันนี้เนี่ยนะเจ้าเป็นช่วงของเด็ดอินเทอร์วิวนะเจ้าจะพาคุณผู้ชมไปอู้จากับนักธุรกิจสาวสวยท่านหนึ่ง ซึ่งกำลังมาแรงขนาดเลยในวงการธุรกิจบ้านเฮาณเวลานี้นะเจ้า จะเป็นใครติดตามได้หลังโฆษณาเจ้า
ของเด็ด 11 ย่านน้ำ
ถ้าคุณอยากตีกอล์ฟพร้อมบรรยากาศเหมือนได้ไปเที่ยวรอบโลกแบบนี้ พบกันที่ HUNSA MINIGOLF เปิดทุกวันศุกร์ถึงวันจันทร์ ใช้เวลากับเพื่อนๆ ให้เวลากับครอบครัว มอบความสุขให้ตัวเอง ที่ HUNSA MINIGOLF สนามกอล์ฟของทุกคน 0884144145
ความสุขของครอบครัว เริ่มต้นได้ที่นี่ วงสว่างล้านนาวิว ทำเลทองใจกลางเมือง Chiangmai บ้านสวยสะดวกสบายและความปลอดภัยสูงสุด ด้วยราคาเริ่มต้นเพียง 3 ล้านต้นๆเท่านั้น จองวันนี้ฟรีเงินดาวน์พร้อมรับสิทธิพิเศษมากมาย เหลือเพียง 10 หลังสุดท้ายเท่านั้น วงสว่างล้านนาวิว บ้านกลางเมืองใหญ่แบบกลางใจคุณ
ติดต่อลงโฆษณาประชาสัมพันธ์ในรายการของเด็ด 11 ย่านน้ำ 0841763344
ของเด็ด 11 ย่านน้ำ
สนับสนุนรายการโดย HUNSA MINIGOLF สนามกอล์ฟของทุกคน วงสว่างล้านนาวิลล์ บ้านกลางเมืองใหญ่แบบกลางใจคุณ ไอดูไอเดีย T-shirt Design ตอนนี้นะเจ้าอยู่กับคุณระย้าเหลือหลายแมดเดลีนนะเจ้านักธุรกิจสาวสวยที่คือเกียรติมานั่งอู้จ๋ากับเฮาในช่วงของเด็ดอินเทอร์วิววันนี้นะเจ้าสวัสดีเจ้า
สวัสดีค่ะ
โอ้โหวันนี้ต้องขอขอบพระคุณพี่ระย้าเป็นอย่างสูงเลยนะเจ้าที่คือเกียรติมาอู้จ๋ากับเฮาในช่วงนี้นะเจ้าอ่ะถามก่อนพี่ระย้าเป็นคนจังหวัดไหนเจ้า Chiangmai ไหม
กำเนิดจริงๆแล้วเนี่ยก็คือเป็นคนสกลนครนะคะ แล้วก็
อ๋อเจ้า
ย้ายตัวเองมาอยู่ที่กรุงเทพตั้งแต่อายุประมาณสัก 18-19 ไปศึกษาต่อที่มหาลัยรามคำแหงนะคะ
เจ้า
จบปริญญาตรีด้านรัฐศาสตร์นะคะ แล้วก็ เสร็จจากนั้นก็ช่วงเวลาที่ทำงานด้วย ก็ไปศึกษาต่อในด้าน Administration International ก็จะเป็นเรื่องของการ ถ้าพูดถึงงานแอดมินที่หรืองานเลขานะคะ
เจ้า
ได้ไปทำงานกับบริษัทต่างชาติ แล้วก็ เป็นบริษัทในเชิงวิศวกรรมนะคะด้านน้ำมัน
เจ้า
จริงๆแล้วมาจากเบลเยียม แล้วก็ turnover มาเป็นของฝรั่งเศสนะคะฝรั่งเศสผู้บริหารมาจากหลายๆประเทศทั่วโลกนะคะ
เจ้า
เป็นบริษัทที่ปรึกษาทางให้ปตท.และได้เป็นหุ้นส่วน ซึ่งเป็นเกียรติก็ออกมาเปิดบริษัทเองในช่วงอายุ 28
เจ้า
ค่ะ ทุกอย่างเกิดขึ้นกับชีวิตโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจ มันมาเองโดย เวลาของมัน
แล้วทีนี้พี่ระย้ามาอยู่ Chiangmai ได้อย่างไรเจ้า
น่าจะเป็นเมืองที่น่าอยู่ และคุณพ่อของน้องก็คือคนเป็นชาวต่างชาตินะคะ
เจ้า เจ้า
ชาวฝรั่งเศสนะคะ
เจ้า
ก็เลยตัดสินใจว่ามาอยู่ที่นี่มีทุกอย่าง อาหารไทย อาหารฝรั่ง อาหารทุกอย่างที่ Chiangmai นี่มีครบ มาอยู่ที่นี่ก็ได้สัมผัสความสวยงามของจังหวัด Chiangmai ตรงนั้นแหละค่ะคือจุดเริ่มต้นแล้วก็ตัดสินใจอยู่ที่นี่ไปเลย
เจ้า ทีนี้มาถึงประเด็นของวันเกิดกันดีกว่าเจ้าคุณระย้าคุณระย้าฉลองวันเกิดไปเมื่อใดก็เจ้า
ค่ะ วันเกิดจริงๆวันที่ 23 นะคะ แต่ว่า
23 เดือน
เดือนธันวาแต่ว่าเราช่วงนั้นเป็นช่วงที่ทุกคนสะดวก
ธันวาเจ้า
และตัวเราเองก็สะดวกด้วยก็เลยเป็นวันที่ 17 ธันวาที่ผ่านมานี่ค่ะ
ฉลองมาแล้วพร้อมกับนี่เลย
ใช่แล้วค่ะ
รถสวยคันนี้นะเจ้าคุณผู้ชมเป็นรถยี่ห้ออะไรอย่างเจ้า
มิตซูโอกะค่ะ
มิซูโอกะนะเจ้าเป็นรถหรูเลย
ค่ะ ค่ะ
ทำไมถึงเลือกของขวัญชิ้นหรูขนาดนี้ให้กับตัวเอง
คือไปสะดุดที่งาน งานหนึ่งที่รู้สึกว่าจะเป็นงานจัดมอเตอร์โชว์ของ Chiangmai นะคะ ได้ไปร่วมและอุ๊บสะดุดตารถคันหนึ่งสีขาวยังไม่ใช่คันนี้
คันนี้อ๋อยังไม่ใช่คันนี้
ค่ะ ยังไม่ใช่คันนี้
เจ้า
สะดุดเสร็จแล้วไอ้รถคันนี้สวยจังเลย โดดลงไปขอลองหน่อยได้ไหมคะ ก็ลองเลยนะคะ
เจ้า และทีนี้มาถึงคันนี้พ่องทำไมถึงเลือกรถคันนี้มันมีจุดเด่นอะไรอย่างใดเจ้า
หนึ่งเป็นคนชอบเรื่องของ ความไม่เหมือนใคร จริงๆตั้งใจจะซื้อสปอร์ตให้ตัวเอง
เจ้า
นะคะ แต่วันที่ พาลูกๆ2คนน่ารักน่ารักไปด้วย
เจ้าเจ้า
เขาเห็นคันใหญ่เขากระโดดขึ้นคันใหญ่เลย
โอ้โห
ค่ะเขาก็โดดขึ้นคันนี้
อ้อมหันเนี่ยถ้าดูตามท้องถนนเนี่ย Chiangmai น่าจะมีแค่ คันเดียวมั้งเจ้าโอ้โห
คันเดียวค่ะ
แล้วในประเทศไทยนี่มีประมาณกี่คันเจ้า
ในประเทศไทยมีทั้งหมด5คันนะคะ
5 คัน
ค่ะคันนี้เป็นคันที่3
คันที่3ในประเทศไทยมี5
ค่ะ
คันเท่านั้น
ค่ะ
โอ้โหสุดยอดเลยนะเจ้าทีนี้ถ้าเกิดหนูมีเงินเนี่ยหนูอยากจะซื้อพ่องหนูต้องไปหาซื้อที่ไหนล่ะ
คันนี้เป็นคันที่ 3 ก็ติดต่อที่ระยะนี่แหละค่ะ
โอ้โห ได้เลยนะเจ้าแม่ตรงตัวเดี๋ยวหนูขอไปเก็บตังค์ก่อน
ค่ะ ค่ะ เพราะว่าหลังจากที่ได้เข้ามาสัมผัสรถและบริษัทและเจ้าหน้าที่ของบริษัทต่างๆก็ได้มีโอกาสได้คุยกันได้มีโอกาสได้ทานข้าวร่วมกันก็รู้สึกว่าถูกใจและอัธยาศัยต่อกันนะคะ
เจ้า
แล้วก็โดยความชอบส่วนตัวแล้วคือรถเนี่ยดีไซน์เขาดีเราชอบไม่มีใครเหมือนแล้วก็มีอะไรที่เป็น
เจ้า เจ้า
limited ก็เลยคิดว่าเราอยากจะดูแลทางภาคเหนือก็เสนอเข้าไปตรงนั้นอันนี้ทางนี้ทางบริษัทเขาก็ด้วยมีความยินดีว่าโอเคในเบื้องต้นเนี่ยตอนนี้ในเรื่องของการขายหรือการตลาดของทางภาคเหนือเนี่ยระยะเลยยื่นตัวเข้าไปเสนองานตรงนี้อยู่ตอนนี้นะคะ
เจ้า อืมเจ้า เจ้า ดังนั้นใครสนใจติดต่อพี่ระย้าได้เลยนะเจ้า
ค่ะ ค่ะ
<laughs> โอ้ถึงสถานที่งามๆวันนี้ดีกว่าเรามีสถานที่สวยๆในการถ่ายทำรายการวันนี้นะเจ้าที่นี่คือเรือนอริยา
ถูกต้องค่ะค่ะ
นั่นก็เจ้า อยู่เส้นแถวๆอำเภอแม่ริมนะเจ้าทางที่จะขึ้นไปปางช้างไปน้ำตกแม่สานั่นนะเจ้า
คือจริงๆก็คือเคยเป็นบ้านของระย้ามาก่อน
โอ้
นะคะ
อันนี้คือเป็นบ้านที่พี่ระย้าอยู่จริงๆเลยมั้งเจ้าโอ้โห
เคยอยู่ค่ะ ค่ะ และต่อจากนั้นก็ด้วยภารกิจในชีวิต
เจ้า
มากมายที่มีอยู่นะคะก็เลย
เจ้า
ได้ตัดสินใจคุยกับเพื่อนว่าช่วยเข้ามาดูแลบ้านหน่อยได้ไหมเพื่อนก็ต้องยกธุรกิจตรงนี้ซึ่งต่อมามันกลายเป็นรีสอร์ทนะคะ
อื ม เจ้า
ซึ่งเคยชื่อเรือนระย้านะคะแต่ต่อมาได้ชื่อว่าเรือนอริยา
เจ้า อริยานะเจ้า
นะคะ อยากให้คนในเอาเป็นว่าทั่วโลก
เจ้า
เริ่มต้นที่ประเทศไทยก่อนได้รู้จักสถานที่แห่งนี้นะคะเป็นบ้านที่มีความอบอุ่น
เจ้า เจ้า เจ้า
เป็น accommodation service นะคะที่ให้ความรู้สึกเหมือนคุณมาอยู่ที่บ้าน
เจ้า อ
ลองมาสัมืผัสอาหารห้องพักที่มีการตกแต่งที่แตกต่างกัน
ม แวะมากันนักๆได้เลยนะเจ้าพี่ระย้ามีหลักในการใช้ชีวิตดีกว่ามีหลักในการใช้ชีวิตยังไงถึงได้ดูลงตัวทั้งการทำงานทั้งการดูแลครอบครัวตัวเจ้า
ให้เกียรติทุกคนที่อยู่รอบข้างเหมือนให้เกียรติตัวเองนั่นคือ
เจ้า
หัวใจในการอยู่บนสังคมแล้วก็มีเพื่อนมากมายก่ายกองให้ความรักนะคะ
โอ้โหวันนี้ได้มาอู้จ๋ากับพี่ระย้านะเจ้าได้ทั้งความรู้นะเจ้าได้ทั้งความสนุกแล้วก็ได้ทั้งข้อคิดดีๆปิ๊กบ้านไปเตยนะเจ้าต้องขอขอบพระคุณพี่ระย้าเป็นอย่างสูงนะเจ้าที่ให้เกียรติมานั่งอู้จ๋ากับเราในช่วงของของเด็ดอินเทอร์วิววันนี้นะเจ้าขอบคุณเจ้า
ข ของเด็ด 11 ย่านน้ำ
ปัญหาหมอกควันอาจเกิดจากหลายปัจจัย แต่สำหรับพวกเราชาวเชียงใหม่ พวกเราร่วมมือกันได้ครับ เริ่มจากการงดเผาใบไม้กิ่งไม้ที่ร่วงหล่น
ผลกระทบจากปัญหาหมอกควัน เทศบาลนครเชียงใหม่ จึงมีกิจกรรมจัดเก็บใบไม้ภายในเขตเทศบาลนครเชียงใหม่ เพื่อลดการเผาในที่โล่ง และลดปริมาณขยะ โดยเทศบาลได้แจกถุงใส่ใบไม้ ให้แก่สถานศึกษาต่างๆ สถานที่ราชการ โดยใบไม้ดังกล่าว ทางเทศบาลได้เก็บไปรวบรวมที่บริเวณหลังสวนหลวงร.9 เพื่อไปดำเนินการทำปุ๋ยหมัก โดยบุคลากรจากมหาวิทยาลัยแม่โจ้มาร่วมให้ความรู้การทำปุ๋ยหมักจากใบไม้ และผลผลิตที่ได้จะนำไปใช้ในการดูแลรักษาสวนสาธารณะ และแจกจ่ายให้แก่ประชาชนต่อไป จนได้รับรางวัลดีเด่น E-Idea รางวัลความคิดสร้างสรรค์สำหรับธุรกิจเพื่อสังคม ในการรักษาสิ่งแวดล้อมระดับประเทศของ British Council เทศบาลนครเชียงใหม่ จัดการบริการรถเก็บถุงใส่ใบไม้ ทุกวันเสาร์ที่แขวงนครพิงค์และแขวงศรีวิชัย ทุกวันอาทิตย์ที่แขวงกาวิละ และแขวงเมงราย สำหรับผู้ที่สนใจรับปุ๋ยอินทรีย์จากเศษใบไม้ของทางเทศบาลนครเชียงใหม่ ติดต่อขอรับฟรีได้ที่ 053 259 148
เศษใบไม้ไม่ใช่ปัญหาของใครอีกต่อไป เทศบาลนครเชียงใหม่ พร้อมที่จะให้บริการ แปรเศษใบไม้หน้าบ้านของคุณ ให้กลายเป็นสิ่งมีคุณค่า ร่วมมือร่วมใจกัน ลดปัญหาหมอกควัน สร้างสรรค์เมืองเชียงใหม่ให้น่าอยู่กันนะครับ
ถ้าคุณอยากตีกอล์ฟพร้อมบรรยากาศเหมือนได้ไปเที่ยวรอบโลกแบบนี้ พบกันที่HUNSA MINIGOLF เปิดทุกวันศุกร์ถึงวันจันทร์ ใช้เวลากับเพื่อนๆ ให้เวลากับครอบครัว มอบความสุขให้ตัวเอง ที่HUNSA MINIGOLF สนามกอล์ฟของทุกคน 0884144145
ความสุขของครอบครัว เริ่มต้นได้ที่นี่ วงสว่างล้านนาวิว ทำเลทองใจกลางเมืองเชียงใหม่ บ้านสวยสะดวกสบายและความปลอดภัยสูงสุด ด้วยราคาเริ่มต้นเพียง 3 ล้านต้นๆเท่านั้น จองวันนี้ฟรีเงินดาวน์พร้อมรับสิทธิพิเศษมากมาย เหลือเพียง 10 หลังสุดท้ายเท่านั้น วงสว่างล้านนาวิลล์ บ้านกลางเมืองใหญ่แบบกลางใจคุณ
ติดต่อลงโฆษณาประชาสัมพันธ์ในรายการของเด็ด 11 ย่านน้ำ 0841763344 ของเด็ด 11 ย่านน้ำ สนับสนุนรายการโดย HUNSA MINIGOLF สนามกอล์ฟของทุกคน วงสว่างล้านนาวิว บ้านกลางเมืองใหญ่แบบกลางใจคุณ ไอดูไอเดียทีเชิ้ตดีไซน์
ทริปเด็ด 11 ย่านน้ำวันนี้นะเจ้าปาคุณผู้ชมมาแอวพอบรรยากาศงามๆของดอกไม้ในช่วงปลายฤดูหนาวในเมืองเหนือบ้านเฮาเนี่ยนะเจ้าที่เด็ดที่สุดเลยช่วงนี้พืชสวนโลกนี่เองนะเจ้าแต่ว่าตอนนี้อ้อมอยู่ในบริเวณของพืชสวนโลกนะเจ้าอยู่หน้าซุ้มดาษดาออกแบบสวยงามมาก แล้วก็วันนี้อากาศดีเลยนะเจ้าดังนั้นอ้อมจะพาคุณผู้ชมไปแอวพร้อมกันเลยเจ้าไปเข้าไปแอวตรงในกันเจ้า
ในช่วงเวลาชีวิตของเรา มีสักกี่คราวที่หมู่ดาวบนฟากฟ้าจะมารวมกันถักทอแสงงามตาบนพื้นดิน
งามดังเสกสรรพันไม้นานา กระจ่างดิบฟ้าจนเหล่านกที่พกพินยังลงมาชมอยู่บนพื้นแดนดินชุ่มชื่นใจ
ที่เราหันนี้นะเจ้าเป็นรหัสดนตรีคีตราชันนะเจ้าเป็นการนำเอา กล่องดนตรีที่ผลิตเสียงขึ้นมาจากกังหันน้ำนะเจ้ามาบรรเลงเพลงแล้วเพลงที่กำลังบรรเลงนี้ก็คือเพลงแสงเดือนนะเจ้าซึ่งเป็นเพลงในพระราชนิพนธ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเจ้า
ราชพฤกษ์สวยรวมใจ
ที่นี่ก็เป็นไฮไลท์แห่งที่นึงนะเจ้าที่เวลาเข้ามาแอลที่พืชสวนโลกแล้วนะทุกคนควรจะมาที่นี่ก็คือสวนกล้วยไม้นั่นเองนะเจ้าที่นี่เนี่ยเปิ้นเก็บกล้วยไม้สายพันธุ์แต๊ๆไว้หลายสายพันธุ์รวมถึงสายพันธุ์ดัดแปลงที่สวยงามแล้วก็บางพันธุ์เนี่ยประกวดได้รางวัลระดับโลกเลยเจ้า จุดนี้นะเจ้าเป็นแหมจุดหนึ่งที่ไผ่ที่มาแอล งานราชพฤกษ์ที่นี่นะจะต้องแวะมานั่งกันนะเจ้าก็คือนี่อู้ตามภาษาชาวบ้านคือชิงช้าสวรรค์เนี่ยนะเจ้าแต่ว่ามันใจขนาดเลยเจ้าคุณผู้ชม ตอนนี้กำลังรอคิวที่จะขึ้นกันนะเจ้า เดี๋ยวขึ้นไปดูวิวมุมสูงกันว่างานที่นี่เนี่ยงามขนาดไหนเจ้า
ตนาการจึงแสนกว้างไกล ไร
โอ้โหเริ่มขึ้นแล้วเจ้าคุณผู้ชม จากจุดนี้เนี่ยเจ้าจะสามารถหันหอคำหลวงได้อย่างชัดเจนและก็งามขนาด
ไม่ว่าใครไกล มารวมจิตใจ ด้วยพันไม้เป็นหมื่นแสนพืชพันธุ์หลากสีมาจากหลายดินแดนแดนหัวใจ
Royal Flora ราชพฤกษ์สู่รวมใจ ลือเรื่องชื่อเมืองไทยก้องกังวาน Royal Flora ราชพฤกษ์ของราชัน สวรรค์เชลอสู่ดิน Royal Flora ราชพฤกษ์สู่รวมใจ ลือเรื่องชื่อเมืองไทยก้องกังวาน Royal Flora ราชพฤกษ์ของราชัน สวรรค์ชลอสู่ดิน บนถิ่นไทย
ของเด็ด 11 ย่านน้ำ
ช่วงของเด็ดอัปเดตโดย CMV Media มาถึงช่วงเวลาของการอัปเดตเรื่องราวดีๆ ให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันเช่นเคยนะครับ ช่วงนี้พี่น้องชาวเหนือของเรานะครับต้องเผชิญกับหมอกควันและอากาศที่ร้อนระอุมากๆครับ ผมจึงขอนำเอาเคล็ดลับการจัดบ้านมาฝากกัน อย่างแรกเลยนะครับ ต้องจัดบ้านให้โปร่งโล่งสบายนั่นเองนะครับ เพื่อให้อากาศถ่ายเทได้สะดวก เลือกช่วงเวลาที่เหมาะสมในการเปิดและปิดส่วนต่างๆ ของบ้านให้ดีนะครับ หากเป็นช่วงที่หมอกควันเยอะ ก็ควรจะให้บ้านนั้นมิดชิดเข้าไว้ครับ และเมื่อหมอกควันจางลงไปนะครับ ก็เปิดถ่ายเทอากาศให้กับตัวบ้านนั่นเองนะครับ บ้านไหนนะฮะมีต้นไม้หรือว่ามีสนามหญ้า แนะนำให้รดน้ำให้ชุ่มฉ่ำให้มากที่สุดนะครับ ความเย็นสบายเนี่ยนะครับจะได้ถ่ายเทให้กับตัวบ้านของเราได้ด้วยนะครับ และข้อมูลดีๆ แบบนี้ในช่วงเวลาของของเด็ดอัปเดตต้องขอบคุณกันด้วยกับ CMV Media ผู้วางแผนและผลิตสื่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ครับ
ถ้าคุณอยากตีกอล์ฟพร้อมบรรยากาศเหมือนได้ไปเที่ยวรอบโลกแบบนี้ พบกันที่ HUNSA MINIGOLF เปิดทุกวันศุกร์ถึงวันจันทร์ ใช้เวลากับเพื่อนๆ ให้เวลากับครอบครัว มอบความสุขให้ตัวเอง ที่ HUNSA MINIGOLF สนามกอล์ฟของทุกคน 0884144145
ความสุขของครอบครัวเริ่มต้นได้ที่นี่ วงสว่างล้านนาวิว ทำเลทองใจกลางเมือง Chiangmai บ้านสวยสะดวกสบายและความปลอดภัยสูงสุด ด้วยราคาเริ่มต้นเพียง 3 ล้านต้นๆเท่านั้น จองวันนี้ฟรีเงินดาวน์พร้อมรับสิทธิพิเศษมากมาย เหลือเพียง 10 หลังสุดท้ายเท่านั้น วงสว่างล้านนาวิว บ้านกลางเมืองใหญ่แบบกลางใจคุณ
ติดต่อลงโฆษณาประชาสัมพันธ์ในรายการของเด็ด 11 ย่านน้ำ 0841763344
ของเด็ด 11 ย่านน้ำ สนับสนุนรายการโดย HUNSA MINIGOLF สนามกอล์ฟของทุกคน วงสว่างล้านนาวิลล์ บ้านกลางเมืองใหญ่แบบกลางใจคุณ ไอดูไอเดีย T-shirt Design
มาถึงช่วงที่คุณผู้ชมหลาย ๆ คนชื่นชอบนะเจ้าในช่วงของการจิมอาหารนั่นเองนะเจ้าคุณผู้ชมเจ้า วันนี้นะเจ้าพาคุณผู้ชมมาจิมอาหารอิตาเลียนที่ร้าน Rosewood นะเจ้าอยู่ในโครงการกาดฝรั่งเจ้าคุณผู้ชม ที่นี่เนี่ยมีคนบอกมาว่าถ้าอยากจะจิมพิซซ่าลำๆต้องมาที่ร้านนี้นะเจ้าก็เลยตยมาตามที่เพื่อนบอกนะเจ้าเดี๋ยวเราขอดูเมนูกันกันแล้วกันนะเจ้าว่าวันนี้เราจะจิมมาอย่างกันดีเจ้า นี้เมนู โอ้ โหเมนูเยอะมาก โมโหจะสั่งอะไรอย่างดี เต็มเลยเจ้าคุณผู้ชม น่าขนาดเลย เอาเป็นว่า ถามพนักงานเอากันแล้วกันนะเจ้า
ได้ค่ะ วันนี้ขออนุญาตแนะนำนะคะตัว Top Secret ของร้านค่ะ ก็จะเป็นพิซซ่านะคะ วันนี้แนะนำเป็นตัวพิซซ่า Four Season ค่ะ ตัวนี้เยี่ยมเด็ดที่สุดของร้านค่ะ แล้วก็ starter นะคะ ขออนุญาตแนะนำเริ่มเป็นสลัดปูนิ่มทอดกรอบนะคะ ตามด้วยหอยลายอบเนยกระเทียมค่ะ main course แนะนำค่ะ วันนี้เป็นปลาแซลมอนนึ่งนะคะ ราดด้วยครีมซอส ตัวนี้เยี่ยมที่สุดเลยค่ะ
โอ้โห เต็มโต๊ะไปหมดเลยนะเจ้าคุณผู้ชม เอาเป็นว่าขอจิมเมนูที่เบาๆก่อนกันละกันอย่างสลัดปูนิ่มเนี่ยนะเจ้า ปูนิ่มเจ้า ปูเนี่ยนิ่มมากแล้วเวลาทอดมานี่กรอบมากเลยนะเจ้าแล้วก็หอม ผ่านโอเคเจ้า เมนูต่อไป เอาเป็น อันนี้กันแล้วกัน แน่ หอยลายเจ้า ขอชิมหน่อยใส่จ้อนเลยแล้วกันนะเจ้า รู้เลยว่าสะอาดขนาดเลยนะเจ้าคุณผู้ชมเพราะว่า มันมีกลิ่นเลยคือหอมได้กลิ่นหอมของความเป็นอาหารทะเลแต๊ๆเลยนะเจ้าแล้วก็ รสชาติกลมกล่อม แซลมอนนึ่งเจ้า หอมกลิ่นป่าขนาดเลย แทบจะละลายในปากเลยเจ้า เอาละเหลือเมนูสุดท้ายที่เพื่อบอกมาว่ามาที่นี่ต้องมาจิ้มให้ได้นะเจ้าก็คือพิซซ่า Four Season นะเจ้า เพื่อจะมีมาสีหน้านะเจ้ามีสีหน้าขอจิ้มหน้าที่เป็นเห็ดกันละกันนะเพื่อสุขภาพนะเจ้า อันนี้เป็นพิซซ่า Four Season นะเจ้าหน้าเห็ดมีทั้งหมด4หน้าเลือกมา1หน้านะเจ้าพิซซ่าจะแป้งบางกรอบมากตรงบนจะเป็นแบบเป็นชีสน้อยนึงนะเจ้า โอ้โหเครื่องครบเลยเจ้าจิ้มเลยละกัน ตอนนี้อยู่กับคุณเจี๊ยบนะเจ้าสวัสดีเจ้า
สวัสดีค่ะ
คุณเจี๊ยบเป็นเจ้าของร้าน Rosewood แห่งนี้นะเจ้า
ค่ะ
คือเอามาจากรายการของเด็ด 11 ย่านน้ำนะเจ้าทางช่อง 11 เป็นช่วงอร่อยเด็ด 11 ย่านน้ำนะเจ้า พอดีมีคนแนะนำมาว่าร้านเนี้ยมีเมนูของพิซซ่าลำขนาดก็เลยแวะมาจิมตามคำบอกเล่า พอมาจิมปั๊บเนี่ยปรากฏว่า
ค่ะยินดีขนาดเลยค่ะ
ลำขนาดแต๊ๆเลยนะเจ้าก็เลยอยากจะรู้จักเจ้าของร้าน
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ร้านเปิดมาเมินหรือยังเจ้า
เปิดมา2 ปีกว่าเสร็จๆแล้วค่ะ
เจ้าแล้วก็นี่อย่างถึงใจชื่อว่า Rosewood
พอดีทั้งครอบครัวเลยนะคะจะชอบเกี่ยวกับทุกอย่างที่เป็นกุหลาบอะค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวเล่าให้ฟังกันนะคะ จริงๆทำร้านเนี่ยมาจากสามีค่ะ ชื่อคุณกิติช้างเปี่ยมค่ะ พี่กิติเขาคือประสบการณ์ด้านแบบงานโรงแรมร้านอาหารมาตลอด 25 ปีค่ะ
อ๋อโอ้โห
เคยอยู่ที่โอเรียนเต็ลกรุงเทพค่ะ
เจ้า
ที่ Chiangmai กับที่เลอคอกดอ
เจ้า
แล้วก็เลอคริสตัลค่ะ
อือหื
ตรงนี้เราก็เลยมาเปิดร้านเราเองเล็กๆค่ะ
อ อ๋อคือสั่งสมประสบการณ์มาถึง20กว่าปีเลยนะเจ้าเนี่ยแล้วกับข้าวถึงลำขนาดนี้แล้วเมนูต่างๆเนี่ยนะเจ้า
<laughs> ค่ะ <laughs>
create กันเองหมดเลยหรือเปล่า
คิดเองค่ะคุณกิติคิดเองทั้งส่วนผสมแล้วก็
คิดเองเลย เจ้า
แรกๆเขาก็ลองผิดลองถูกกันก่อนเนี่ยค่ะ
อื ม
ก็ค่อยปรับปรุงพัฒนา
เจ้า
ดีขึ้นดีขึ้นค่ะ
โอ้โห
คุณกิติเขาจะแบบว่าควบคุมทุกจานเลยค่ะ
อ๋อ
ซุปซอสปรุงใหม่ทุกจานเลยค่ะ
คือควบคุมเองทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะ
ใครที่มีโอกาสเลยนะเจ้าก็แวะมาจิมที่นี่เนาะมาที่นี่เนี่ยเหมือนมากินข้าวบ้านญาติเลยนะความรู้สึกเหมือนเป็นคนคุ้นเคยกันเลยนะเจ้าคุณเจี๊ยบฝากอย่างหนึ่งคุณผู้ชมทางบ้านสักหน่อยเจ้า
<laughs> ขอบคุณค่ะ ฝากนะคะถ้า ท่านผู้ชมมาเที่ยว Chiangmai นะคะ
เจ้า
ฝากร้าน Rosewood ไว้ตัวนะคะเพราะว่าก็อยู่ใกล้ๆจากตัวเมืองประมาณ15นาทีเองค่ะใกล้กับพืชสวนโลกไนท์ซาฟารีแล้วก็เป็นทางผ่านไปหมู่บ้านถวายด้วยค่ะ
เจ้า โอ้โหนะเจ้าอ่ะอยู่ที่กาดฝรั่งนะเจ้าบอกเบอร์โทรนิดนึงเผื่อคุณผู้ชมอยากจะมาแต่ว่ามาบ่ถูกน่าจะได้โทรถาม
ค่ะ หมายเลขโทรศัพท์นะคะ 053-430-936 ค่ะเปิดตั้งแต่ 11 โมงครึ่งถึง 3 ทุ่มครึ่งค่ะ
นะเจ้าตามนี้เลยเจ้าคุณผู้ชมใครอยากจะแวะมาจิมอาหารลำๆก็แวะมาที่นี่นะเจ้าร้าน Rosewood นะเจ้าวันนี้ขอบคุณคุณเจี๊ยบมากๆนะเจ้าขอบคุณเจ้า
ค่ะขอบคุณค่ะ
มาถึงช่วงเกมประจำสัปดาห์กันแล้วนะเจ้า คำถามของเฮาก็คือ รถยนต์ของปี้ระย้าคือรถยนต์ยี่ห้ออะหยังเจ้า ข้อ 1 ยี่ห้อคาราโอเกะ ข้อ 2 ยี่ห้อมิสุโอกะ ไผ่ที่หูคำตอบแล้ว พิมพ์ดีเว้นวรรคตามด้วยคำตอบที่ถูกต้อง ส่งมาที่ 4242816 ลุ้นฮับบัตรเข้าชม Chiangmai ซูอควาเรียมฟรี 3 รางวัล รางวัลละ 2 บัตร สามารถตอบคำถามได้ถึงวันที่ 14 มีนาคม 2555 นี้นะเจ้า
เป็นยังไงกับห้องเจ้ากับรูปแบบใหม่ของรายการเฮานะเจ้า ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยากจะให้เฮาพาคุณผู้ชมไปเด่นเด็ดอร่อยที่ไหนก็แนะนำกันเข้ามาได้เลยนะเจ้า เราจะพาคุณผู้ชมไปตะลุยกันถึงตี้เลยนะเจ้าส่วนวันนี้เนี่ยหมดเวลาของรายการเฮาแล้วนะเจ้าอ้อมและรายการของเดสเปย่านน้ำต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะเจ้า ขอบคุณชุดพิธีกรจากร้านเบิร์ดแล้วปิ๊กมาปากันใหม่ในช่วงแรงๆวันศุกร์ทางช่อง 11 Chiangmai แห่งนี้นะเจ้า วันนี้ลาไปก่อนแล้วเจ้า สวัสดีเจ้า
โลกใบนี้มีสิ่งดีๆซ่อนอยู่ ถ้าอยากหูต้องออกไปดูแม้จะไกล ใจแค่ตาอาจบ่หันถึงข้างใน ต้องลองเปิดหัวใจแล้วเดินทางไปด้วยกัน ของเด็ด11 ย่านน้ำ
เดินและอีเจ้าคุณผู้ชมเติมพลังก่อนแล้วกันเจ้า
ของเด็ด11 ย่านน้ำ